สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ trade setup เมื่อวานนี้เน้นไปที่การ short เนื่องจากว่า ตลาดนั้น break down ลงมาแล้วใต้ balancing 6 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย short term จึงเป็น neutral bearish โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พอราคาเบรกแล้ว hold ใต้ mid point VWAP ขึ้นไป test short ที่นี่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ take profit ที่ initial support เพราะเมื่อวานนี้บอกเอาไว้แล้วนะครับ ที่ initial support เราน่าจะเห็น reaction ที่นี่ นี่คือในช่วง London Session จากนั้นนะครับไป short อีกรอบหนึ่งที่ตอน US Session ตอนราคาขึ้นไปใกล้ๆกับ Pre-market Resistance Zone เอา stop loss ไว้เหนือ Pre-market Resistance นะครับ เพราะว่าไม่ได้ไกลมากนัก จากนั้น take profit ที่เดิมที่ initial support วันนี้ตลาดนั้นมีvolume ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ โอเค มาสู่วันนี้ overnight session ปรากฏว่าราคานั้น break down ลงมาใต้ area นี้แล้วนะครับ ที่บอกไว้เมื่อวานว่าเราน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ไม่มากก็น้อย ตอนนี้มันเบรกลงมาแล้ว เพราะฉะนั้น short term bias จะปรับเป็น bearish แท้ ตราบใดที่ยัง hold อยู่ใต้ pre market resistance นะครับ แล้วก็จริงๆก็ initial resistance zone ด้วย มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ expand ลงไปสู่ initial support โดยที่ initial support ก็เช่นเดียวกันน่าจะเห็น reaction ที่ buyer กลับเข้ามา active ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใคร short ควร scale out ที่ initial support แล้วจากนั้นจะลอง hold trade ที่เหลือดูก็ได้นะครับ หรือจะ take profit ที่ initial support ก็ได้ พอราคากลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งก็หา short setup อีกรอบหนึ่ง ซึ่ง trade setup น่าจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้สั้นๆสำหรับยูโรปาวดอลลาร์เนื่องจากว่าตลาดยังไม่เบรกลงมาใต้ balancing 6 วันนะครับ เมื่อวานนี้เป็น 6 วัน วันนี้ 7 วันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า short term bias จะเป็น neutral bearish เมื่อวานนี้ แต่ด้วยความจริงที่ว่าถ้าตลาดนั้นยังไม่เบรกลงมาใต้ balancing area ที่ขอบล่างของ balancing area ก็ยังจะเป็น good trade location อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นจึงสามารถเทรดได้ทั้งสองฝั่ง จังหวะแรกที่ขึ้นไป test pre market resistance short นะครับลงมา แล้วก็ออกที่ initial support และด้วยความที่ตลาดนั้นยังไม่เบรกลงไปใต้ balancing 6 วันก่อนหน้านี้ เราจึงมี long trade setup ด้วยนะครับ ที่ขอบล่างของ initial support take profit ที่เดิมก็คือที่ pre market resistance ไม่ใช่แค่นั้น short กลับลงมาด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้จะเห็นได้ชัดเจนมากตลาดนั้น balancing อยู่ในกรอบ ระหว่าง pre market resistance และ initial support โอเค กลับมาวันนี้ ตราบใดที่ราคายังไม่เบรกแล้ว hold ใต้ initial support ที่นี่ยังจะเป็น good trade location สำหรับ buyer อยู่นะครับ แต่เมื่อวานนี้การที่ตลาดนั้น balancing อยู่ที่ขอบล่างของ balancing 7 วัน price action แบบนี้นะครับ มันบอกเราว่า buyer ไม่มีกำลังมากพอทั้งที่ราคานั้นเทรดอยู่ที่ good trade location สำหรับ buyer ยิ่ง balance ต่อไปนานเท่าไหร่ โอกาสที่มันจะ break down ลงมาใต้ balancing 7 วันนี้จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อนั้น short term bias จะต้องปรับทันทีนะครับ กลายเป็น bearish ซึ่งจะมีโอกาสสูงมากที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงไปสู่ support zone ด้านล่างๆ โดย support zone ที่สำคัญด่านต่อไปนะครับ รออยู่เนี่ยต้องลงไปถึง support นี้เลย 07352 ถึง 07621 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเบรกแล้ว hold ใต้ initial support สถานการณ์จะเป็น bearish แท้ ในทางตรงข้าม ถ้าเบรกไม่ได้ แล้วราคาเริ่มกลับขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเบรกแล้ว hold เหนือ initial resistance เราน่าจะเห็น short covering นั่นก็คือตลาดน่าจะ expand range ขึ้นไปสู่ resistance zone ด้านบนบนได้นะครับ โดยมีสิทธิ์ที่เราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active ที่ resistance zone 12186 ถึง 12432 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น initial support กับ initial resistance zone วันนี้จะเป็น key area ตลาดมี reaction กับ 2 โซนนี้ยังไง มันจะช่วย set intraday bias ให้เราในวันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar สำหรับทองคำนะครับ ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับว่าตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing 2 วัน แล้วโฮอยู่ใต้ balancing area breakdown เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราจะโฟกัสไปในการ short โดยโอกาสที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือหลังจากที่เราเห็น intraday balancing breakdown นะครับ จากนั้นจะ short ตอนที่เบรกก็ได้ หรือจะ short ตอนที่มัน test initial support แล้ว pull back กลับขึ้นไป test area breakdown ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น short ที่นี่ที่เหลือ scale out นะครับ ไปตามทาง แต่เนื่องจากว่ามัน test initial support ไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์สูงที่มันจะทะลุ เพราะฉะนั้น area ที่เราจะ scale out นะครับ ก็จะเป็นที่นี่แทน support level 1675 จากนั้นออกทั้งหมดตอนที่ราคานั้นลงไปถึง support zone นี้ เพราะว่าเวลาในการเทรดของวันมันใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะปิดแล้ว เราก็จำเป็นต้องล็อก profit เอาไว้ก่อน ถึงแม้ว่าเราคาดการณ์ว่ามันอาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ถ้าใครไม่ได้ short มาตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย reward to risk ratio อาจจะไม่ค่อยดี แต่ก็จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอน US session ตอนที่มันขึ้นลงมา test ที่ area นี้แล้ว จากนั้น pullback กลับขึ้นไป โดยเอา stop loss วางไว้เหนือ smaller time frame balancing area ตรงนี้นะครับ ไว้เหนือนี่ reward to risk ratio ก็อาจจะพอได้อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ตลาดจบลงด้วยการเป็น trend down day bearish แน่นอน ทีนี้นะครับมันมีทฤษฎีหนึ่งบอกเราว่า หลังจากที่เราเห็น directional move 1 วัน มีสิทธิ์ที่วันต่อไปอาจจะเป็น balance นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ ตลาดนั้นลงมาสู่ area ที่สำคัญพอสมควร อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้นะครับ พอราคานั้นลงมาถึง area แถวๆนี้ ราคาน่าจะหยุดแล้วก็ balance นะครับ เพราะว่าเป็น area ที่สำคัญพอสมควร ตราบใดนะครับที่ราคานั้นยังไม่เบรกลงไปใต้ support zone นี้ 1654 ถึง 1656 มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่เหนือ area แถวนี้ แต่ถ้าเบรกลงไปได้ เราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับทองคำแน่นอนเราจะโฟกัสไปในการ short แต่ต้องไม่ aggressive short จนเกินไป aggressive short หมายถึงว่า short ใน poor location ก็คือตอนที่ตลาดมันลงมาแล้ว แล้วค่อย short อย่างนั้นไม่ดีนะครับ เราจำเป็นต้องรอให้ราคานั้น pull back กลับขึ้นไปด้านบนก่อน จากนั้นเราค่อยหาจังหวะ short แล้วใช้ support zone ด้านล่างๆ เป็น target นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing 3 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสไปในการ short เป็นหลัก โดยโอกาสที่ดีที่สุดนะครับ เกิดขึ้นตอน US session เมื่อราคานั้น pull back กลับขึ้นไปสู่ initial resistance zone short ที่นี่ จากนั้น take profit ที่ pre market support นะครับ ดีที่สุด เนื่องจากว่า volume เมื่อวานนี้ค่อนข้างน้อย โอเค กลับมาสู่วันนี้ แน่นอนว่า short term bias ยังเป็น neutral bearish อยู่ แล้วที่เป็น neutral bearish เหมือนเมื่อวานนะครับ เหตุผลก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเมื่อวาน นั่นก็คือตลาดเริ่มที่จะลงมาสู่ area ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับทองคำเราจะเน้นไปที่การ short แต่ต้องไม่ aggressive short จนเกินไป เราควรรอราคา pullback กลับขึ้นด้านบนซะก่อน ถึงค่อยหาจังหวะในการ short นะครับ แล้วพอราคานั้นลงมาถึง area แถวนี้ ซึ่งเป็น larger time frame support ขอให้ระมัดระวังในการ short ให้ดี เพราะเราอาจจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ที่นี่ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ